DRX ปะทะ Gen.G ศึกชิงเจ้ายุทธภพ การชิงอันดับหนึ่งของตารางของทั้งสองทีมเจ้าบ้านที่ยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนอย่าง DRX และ Gen.G
ท่านผู้ชมฮะ Gen.G เนี่ยอย่างที่บอกครับไม่แพ้ใคร DX เองก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับผม
DRX และ Gen.G เจ้าบ้านจากเกาหลีใต้ต้องวนมาเจอกันใน week นี้ ซึ่งทั้งสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครมาก่อนเนี่ยและมีสกอร์ 4-0 ทั้งคู่ แต่ทาง Gen.G ได้เสียแผนที่ไป 1 แผนที่ทำให้ในตารางคะแนนเนี่ย DRX ออกนำอยู่ในตอนนี้ map แรกอย่าง Haven ที่ Gen.G เลือกมาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเดือดตั้งแต่ราวแรกเลยนะฮะ เปิดเกมมา Gen.G เนี่ยสามารถตัดไปได้ก่อนถึง 2 ตัวใน site C แต่ทาง DRX เนี่ยสามารถแก้เกมได้จนได้ win มาทั้งๆที่เหลือคนน้อยกว่า รวมถึงในราว full buy Gen.G เนี่ยก็ยังไม่สามารถเก็บ win มาได้ ด้วยความที่ DRX เนี่ยบุกเข้าทำ site ได้อย่างเนียนตา และความผิดพลาดของ Gen.G ที่เห็นได้ชัดกว่าทำให้ไม่สามารถปิด win ได้ และโดนทางฝั่งของ DRX เนี่ยพลิกกลับมาชนะได้บ่อยครั้งทำให้ DRX เนี่ยออกขึ้นนำไปก่อนถึง0-10 ราว ก่อนที่ Gen.G เนี่ยจะได้ราวคืนมาเพียงแค่ราวเดียวเท่านั้น และจบครึ่งแรกไปที่สกอร์1-10 ราว ปิดด้วยช็อตสวยๆของมาโกะ spray control ไปแบบพรีเมียมอย่างในช็อตนี้
As well. Mako, the clutch master, though, he's right behind him. Oh my God! What is that spray transfer? A quadra! Stacks to finish it off!
สลับมาในครึ่งหลังกลายเป็น Gen.G ที่ทำเหมือนกับ DRX อย่างในครึ่งแรก เก็บราวกลับมาได้ถึง 5 ราว ก่อนที่ DRX เนี่ยจะขึ้น match point แล้วปิดแผนที่นี้ไปที่สกอร์ 7-13 ราว มาต่อกันใน map ที่ 2 อย่าง Fracture ที่ทาง DRX เนี่ยเลือกมากับ comp 2 Duelist สุดซิ่งที่ให้ RB เนี่ยเล่น Neon คู่กับ Raze ของ Foxy9 ในครึ่งแรกนั้น Gen.G เนี่ยสู้กับ DRX ได้อย่างสูสีจนจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 6-6 ราว มาในครึ่งหลังเนี่ยก็ยังคงความสูสี ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ win ต่อ win และเป็นทาง Gen.G เองที่ได้ขึ้น match point ไปก่อน และสามารถปิดแผนที่นี้ไปได้ โดยโยนความพ่ายแพ้ครั้งแรกให้กับ DRX ทำให้ต้องไปวัดกันในแผนที่สุดท้ายว่าใครเนี่ยจะคว้าหัวตารางไป มาในแผนที่ที่ 3 เป็นแผนที่ตัดสินอย่าง Pearl เป็นทางฝั่งของ DRX เองที่เล่นได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยขึ้นนำไปก่อนถึง 7-1 ราว ก่อนที่ Gen.G จะขอ time out ถึงจะค่อยๆได้ราวคืนมา แต่ด้วยสกอร์ที่ขาดไปแล้วทำให้ในครึ่งแรกจบที่สกอร์ 9-3 ราว มาในครึ่งหลัง Gen.G เนี่ยได้ราวปืนพกไปก่อน แต่ใน bonus round ดันพลาดท่าโดน DRX เนี่ยเก็บ win ไปได้ทำให้โมเมนตัมในการกลับมาชนะนั้นหายไป DRX เนี่ยใช้จังหวะนี้ขึ้น match point ไปก่อน และสามารถปิดแผนที่นี้ไปได้ด้วยสกอร์ 13-4 ราว และเก็บชัยชนะไปในแมตช์นี้ได้ทันที ถึงแม้ว่า DRX เนี่ยจะเสียไป 1 แผนที่ แต่การชนะในครั้งนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นเป็นโนหนึ่งของหัวตาราง ในลีกแปซิฟิกด้วยสกอร์ 5-0 ที่ยังไม่แพ้ใคร และแน่นอนว่า MVP ของคู่นี้ตกเป็นของบัสจากทาง DRX นั่นเองครับผม การแข่งขัน VCT 2023 Pacific League มีแข่งต่อใน week ที่ 6 ในวันที่ 29-30 เมษายน และวันที่ 1 พฤษภาคม อย่าลืมไปรอติดตามเชียร์ทีมที่ชอบกันด้วยล่ะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไป